เอสเธอร์ ขำคนแซวมีแฟนใหม่ รับขนาดตัวเองยังไม่ชินกับลุคใหม่ของเคนภูภูมิค่ะ ถูกลือรักร้าวมาพักใหญ่แล้วสำหรับคู่ของเอสเธอร์สุปรีลีลา และเคนภูภูมิ ที่ต้องห่างกัน เพราะฝ่ายชายนั้นไปเรียนที่ต่างประเทศ และเมื่อไม่นานมานี้สาวเอสเธอร์ก็เพิ่งออกมาลงคลิปสยบทุกข่าวลือด้วยคลิปแกล้งแฟนค่ะ แต่ก็ไม่วายโดนทักว่าเปลี่ยนแฟนใหม่หรอ หนุ่มเคนดูในคลิปเปลี่ยนไปจนเกือบจำไม่ได้ค่ะ ซึ่งล่าสุดนั้นสาวเอสเธอร์ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า เป็นคลิปแกล้งกันขำๆ ซึ่งคลิปนี้มีคนเข้ามาแซวกันเยอะมากว่าแฟนใหม่หรอ เนื่องจากฝ่ายชายนั้นปล่อยตัวเซอร์ไว้ผมยาวไว้หนวด ยอมรับว่าลุคนี้ของฝ่ายชายดูแปลกตาไม่ชินค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วตัวเองชอบเขาในลุคเรียบร้อยสะอาดสะอ้านมากกว่า ซึ่งสาวเอสเธอร์ยังเผยเขาเตรียมบินกลับไปเรียนต่อในเดือนกันยายนนี้ค่ะ อยู่ยาว สาม เดือน มองว่าถ้าเขาไปแล้วได้พัฒนาตัวเองก็ยินดี จากที่ไปเรียนมารอบแรก อีกฝ่ายดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้ดีด้วยค่ะ